สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆกนกพรคนรักว่าน KNP Channel วันนี้จะพาเพื่อนมาชม ต้นหูเสือ2ชนิดค่ะ ชนิดแรกเป็น ชนิดใบด่าง มีสีสันสวยงาม ขอบใบจะมีสีขาว ปนชมพูเล็กๆตรงขอบใบ สวยงาม ใบหูเสือ นิยมนำมาทานเป็น แกล้มกับลาบ เป็นผักสดนะคะ ใบหูเสือมีประโยชน์มากมาย เป็นยาบำรุงร่างกาย บำรุงเลือดลม ส่วนรากหูเสือ ต้มดื่ม รักษาเลือดลมไม่ปกติ ใบใช้นำมาคั้นน้ำ เอาไปหยอดหู รักษาหูเป็นฝี หูเป็นน้ำหนวก ใบแก้ไอ แก้หวัด ปั่นหรือตำคั้นนำน้ำมาดื่ม หรือจะต้มใช้ใบ 3-4 ใบมาต้มดื่ม แทนน้ำเวลาเรารู้สึกเจ็บคอหรือรู้สึก ไอเรื้อรังนะคะนำมาต้มดื่ม ช่วย รักษาทางเดินหายใจได้นะคะ ก็ช่วยห้ามเลือดใบนำ ขยี้เวลา มีดบาด ช่วยห้ามเลือด ขยี้มาโปะที่แผล และช่วยดับกลิ่นปากด้วยนะคะ ใบยังนำมาตากแห้ง เพื่อนำไปชงชาดื่ม ใบยังนำไปทำเป็นเครื่องเทศแทนใบออริกาโน มีกลิ่นหอมฉุน มีรสเผ็ดร้อน นี่ก็เป็นสีเขียว ที่คนส่วนใหญ่จะนำมารับประทาน แกล้มเป็นผักกินกับลาบ หรือจะนำไปผัดกับ ผัดเนื้อ ใช้แทนใบ กะเพราก็ได้นะคะ นี่เป็นสีเขียวที่ ปลูกไว้นานแล้วนะคะ มีประโยชน์มากมาย เราต้องรักษาตัวเองเบื้องต้นเวลาเรา ไม่สบายนะคะ อย่างน้อยมีติดครัวเรือนเอาไว้ก็ยังดี มีสมุนไพรติดครัวเรือนไว้ก็อุ่นใจนะคะ และนอกจากนี้ใบหูเสือยังนำไปทาสำหรับท่านที่เป็นเริมนะคะ เริมหรือว่างูสวัดใช้ใบนำไปขยี้แล้วนำไปทาที่แผลนะคะ นอกจากนี้ใบหูเสือยังใช้เป็น ช่วยไล่แมลงไล่ยุงได้นะคะ เป็นยังไงคะสำหรับสรรพคุณของหูเสือ เพื่อนๆชอบไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้กนกพรคนรักว่านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ ขอให้ท่านโชคดีและรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน